ทีนี้การจะไปสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีให้ได้ต้องได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ตอนนี้พรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็พรรคพันธมิตรทั้งหลายที่เขาฟอร์มตัวจะร่วมรัฐบาลเนี่ยมีตัวเลขอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม วันนี้ช่วงข่าวค่ำนี่แหละนะมีกระแสข่าวแต่ย้ำย้ำคุณผู้ชมนะเป็นแค่กระแสข่าวยังไม่ยืนยันนะครับมีกระแสข่าวแว่วมาว่าอาจจะมีพรรคชาติพัฒนากล้าเข้ามาด้วยอีกสองเสียงสมมุติว่าเป็นไปตามจริงก็จะเป็น
อืม
สามร้อยสิบห้า จะไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็ยังขาดอีก หกสิบ กว่าเสียงอยู่ดีนอกจากจากฝั่งสสเองแล้วสำคัญก็คือฝั่งสว สองร้อยห้าสิบ เสียงแบ่งมาสัก หกสิบ จะทำได้หรือไม่นะครับเรื่องนี้ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทนายอั๋นคุณภัทรพงศ์ ศุภักษรคนนี้เคยเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เข้ายื่นหนังสือถึงประธานสวคุณผู้ชมอยากจะให้ประธานเนี่ยช่วยส่งท่าทีให้กับบรรดาสวให้ช่วยเปลี่ยนใจเปิดใจมาโหวตให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยอ้างมติมหาชนขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับทูตของทางฝั่งพรรคที่เตรียมจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็มีส่งทูตไปเจรจาคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะ
อืม
คุณสมศักดิ์อัปเดตให้ฟังว่าไปคุยกับสวมาแล้วเนี่ยความคืบหน้านะเป็นไปในทางบวกณตอนนี้คิดว่าน่าจะมีสวยกมือให้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนครับ โดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการเดินหน้าพูดคุยกับสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยนะครับในการช่วยยกมือโหวตให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ คุณสมศักดิ์บอกว่าคืบหน้าในทางบวกฮะแต่จะให้เดินหน้าได้เต็มร้อยเนี่ยต้องรอวันจันทร์นี้คือ เอ็ม โอ ยู ที่จะมีการลงนามกัน ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยรอให้ เอ็ม โอ ยู นี้ออกมาก่อนสวเขาจะได้เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างว่าอะไรที่เขาติดใจเนี่ยมันมีหรือไม่มีอยู่หรือไม่อย่างไรแต่เท่าที่คุณสมศักดิ์ได้พูดคุยกับสวส่วนใหญ่ท่านใช้คำว่าสวส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม เป็นไปในทิศทางที่ดีพร้อมจะรับฟังเหตุผลคาดว่าณตอนนี้จะมีสวที่ยกมือให้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนถ้าตามข่าวเฉพาะสวที่ท่านออกมาพูดเองเนี่ยตอนนี้ก็สิบกว่าคนแต่ถ้าจากของคุณสมศักดิ์บอกเนี่ยแสดงว่ามีท่านที่ยังไม่ได้แสดงตัวอีกตอนนี้คุณสมศักดิ์บอกอย่างน้อย สามสิบ แล้ว ทีนี้รอเพียงแค่แนวทางการทำงานกับนโยบายต่างๆเพราะฉะนั้นถ้า เอ็ม โอ ยู นี้ออกมาดีคุณสมศักดิ์มั่นใจว่าเสียงของทั้งสสและสวจะเพิ่มขึ้นแน่นอนซึ่งเท่าที่ไปพูดคุยเนี่ยทุกฝ่ายอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้าแล้วอยากให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้วครับ
ในครั้งนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าผ่านไปได้ สว ก็คงไม่ต้องใช้ทั้งหมด นะใช้บริการของสัก สามสิบคนก็คงจะผ่านแล้วมั้ง
ทีนี้อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมท่านนี้นะที่ยื่นหนังสือเนี่ยคือคุณภัทรพงศ์ศุภักษรเป็นทนายความสำนักงานนิติศุภักษรหรือทนายอั๋นเคยเป็นผู้สมัครสสบุรีรัมย์พรรคอนาคตใหม่ครับท่านนี้แหละนะไปยื่นหนังสือถึงอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาผ่านทางคุณวุฒิชัยวงศ์เมธีสุเมธผู้อำนวยการสำนักงานประธานวุฒิสภา บอกว่าอยากจะขอให้สวเนี่ยให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของประชาชน ในหนังสือของทนายอั๋นระบุว่าจากท่าทีของสวบางท่านที่แสดงออกว่าไม่ยอมรับเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเกรงว่าจะนำไปสู่ความแตกแยกและความวุ่นวายในสังคมจึงได้เรียกร้องไปยังประธานสวให้แสดงท่าทีกระตุ้นเตือนให้สมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายเนี่ยตระหนักและยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยที่มั่นคงแล้วก็เห็นชอบให้พรรคการเมืองที่ได้รับเลือกจากประชาชนเสียงข้างมากโดยปราศจากอคติส่วนตัวลองฟังเสียงทนายอั๋นดูครับ
ครั้งนี้มีการเลือกตั้งบัตรสองใบบ้านผมที่บุรีรัมย์ นะครับคะแนนสสได้ภูมิใจไทยทั้งหมดเลยสิบเขต แต่เขาเลือกพรรคคือก้าวไกลชนะชนะขาดเลยนะครับชนะภูมิใจไทยขาดแสดงให้เห็นว่าเจตจำนงของคนบุรีรัมย์นะครับหรือคนทั่วประเทศเนี่ยนะครับเขาอยากเห็นใครเป็นนายกรัฐมนตรี แม้ว่าผลนะครับท่านสวท่านเองก็คงอาจจะมีจุดยืนของของท่านนะครับซึ่งจุดยืนดังกล่าวเนี่ยนะครับมันอิงหลักการประชาธิปไตยหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับมันอิงผลประโยชน์พี่น้องประชาชนอิงผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นหลักหรือไม่ผมไม่ทราบ นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมทำวันนี้เพื่อแสดงออกให้เห็นว่าตัวแทนประชาชน เขาอยากเห็นท่านกลับไปอย่างสง่างามลงมติเห็นชอบนายกรัฐมนตรีคนที่นะครับเป็นมติของมหาชนด้วยเถิด
ขณะที่ทางฝั่งเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับคุณต๋องชัยธวัฒน์ตุลาธนก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการพูดคุยแล้วก็ประสานงานกับสวรวมถึงฝ่ายอื่นๆด้วยนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวหนึ่งเดือนหลังจากนี้จะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะเพราะว่าทุกท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่มีใครหรอกที่อยากจะเห็นบ้านเมืองไปสู่ทางตันหรือว่านำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ครับ